สวัสดีมทุกคนตอนรับเข้าสู่เหยียนภาษาอัคฤษแบบง่ายๆสไตล์แซนอิงลิสซึ่งมานนี้ขรับเจ้าจะมาสอนก็คือ What is grammar ไวยากรณ์แม่นยังสำหรับไวยากรณ์ภาษาอังกฤษมันมีความหมายและความสำคัญแตกต่างก,กันแนวใดสํสำหรับนิยามและความหมายของไวยากรณ์แม่นระบบและโครงสร้างทั้งหมดของภาษาตัวอย่าง ถ้าเป็นภาษาลาวก็เป็นระบบและโครงสร้างทั้งหมดของภาษาลาวแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็นระบบและโครงสร้างทั้งหมดของภาษาอังกฤษสำหรับริยามตัวที่สองแม่นการวิเคราะห์เฉพาะของระบบและโครงสร้างของภาษาหรือเฉพาะภาษาใดๆภาษาหนึ่งเนาะตัวอย่างเฉพาะภาษาลาวมันวิเคราะห์แบบนี้และเป็นโครงสร้างแบบนี้ส่วนภาษาอังกฤษมันก็แตกต่างกันจะมีบอลคือกันและแตกต่างกัน ฉะนั้นเอื่น่าการมีเคราะห์ระบบและโครงสร้างของภาษาใดภาษาหนึง่งสำหรับไวยากรณ์ภาษาอังกฤษแมนประกอบมี8ประเภทของคำแวาคือดังต่อไปนี้ 1. น,น่าวคำว่าหน่าวแปลว่าคำนามคำน้มแม่นคำที่ใสบ่งบอกซื่อคนสัตว์วัตถุสิ่งของสถานที่ต่างๆ่สอกก็คือ คำแทนน้มคำแทนนามก็คือคำที่ใส่แทนซื่อของคนสัตว์ัตถุสิ่งของสถานที่ต่างๆส่วนคำคุณน้ำก็คือคำที่ใส่บง่งบอกลักษณะท่าทางหรือคุณลักษณะของคำน้ำคำแทนน้ำเนาะตัวอย่างจะเป็นสูงดำตำ่ำขาวเตี้ยจ้อย C ก็คือเวบเวบแปลว่าคำกิริยาหรือคำกรรมะสำหรับคำกรรมะนั้นจะใส่ตัดสินหรือใส่สแสดงบ่งบอกถึงอาการการเคลื่อนไหวของคนสัตว์เนาะสำหรับตัวที่5ก็คือ Adverb สสำหรับ Adverb ภาษาลาฮาบม่มีภาษาอังกฤษจะแตกต่างภาษาลาก็อยู่นี่เนาะมันจะมี Adverb ก็คือคำกิริยาวิเศษสำหรับคำกิำริยาวิเศษนี่มันจะช่วยขยาย ให้แก่คำกัมมะคำนามคำนามต่างๆตัวอย่างตัวอย่างเนาะมันขยายคำคุณนามก็คือตัวอย่างฮาว่าว่องไวเนะาะเขามาเติมตัวอย่างคือยางว่องไวเนาะมันขยายยางว่องไวลายกระซูงตัวอย่างกระซูงก็เขาก็แวซูงยางลวงหลายนี่สำหรับ หก็คือ conjunction คำสนิษฐานหรือคำต่อคำนับคำสนิษฐานหรือคำต่อเป็นคำที่ใส่ต่อประโยคคำต่อคำหรือประโยคต่อประโยคให้มีความหมายต่างกันส่วน7ก็คือ p r e p o s i t i o n ก็คือคำบุพบทหรือคำเสื่อมจะเป็นการเสื่อมระหว่างประโยคคำต่อคำถือว่าจะมีความหมายขึ้น ให้มันมีเสื่อมต่อกันเนาะคือเสื่อมสองประโยคส่วนสุดท้ายก็คือคำอุทานเป็นคำที่บง่งบอกถึงแสดงอาการตกใจดีใจต่างๆไวยากรณ์มีหน้าที่อย่างและการนำใส้แนวใดไวยากรณ์มีหน้าที่และการนำใส้เพื่อซีบอกให้เห็นหรือแสดงให้เห็นว่าคำคำนั้นเหตุหน้าที่อย่างใด ในความหมายและหลักการของมันยางก่อนภายในประโยคสำหรับมหอนนี้ถือว่าบุเรียนเขาได้สิ้นสุดลงเนาะถ้าว่าจะเฮ็ดคลิปเดียวรวดไปเลยเนาะมันเช็ดให้เนื้อในห้องยาวแล้วก็เ้อฟังก็ชินาเบื่อเนาะเขาจะได้ใจแยกซอนเป็นคลิปๆๆและเขาจะเข้าใจถึงรายละเอียดของมันได้ดีกว่านี้สำหรับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป ขอบใจสำหรับการติดตาม thank you for watching see you soon เนะพบกันในวไว้ยนี้